ใช่ไหมโอเค เล่นเลยเล่นเลยผมกำลังไป
มาเรากดตังค์ชัวร์
มายังไล่หุ่นยัง
กำลังลงปั๊มมาแล้วกดจีมากดจีมากดจีมา
พาที่พาที่พาที่พา
ข้างหลังเราพี่เขา
ข้ามเขากำลังข้ามเขามาปั๊มดีจีป่ะ พี่ดักอยู่พี่ดักอยู่พี่ดักอยู่ฝั่งหนึ่งก๊อต
จะวนไปบ้านกากินัง
ข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วก๊อตเห็นแล้ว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 
กูกำลังไปนะ3 คน 4 คน 4 คนกำลังไปพาโรงพยาบาล
ไล่ลงมาเลยไล่มาเลยพี่อยู่หน้าบ้านกากินังไล่มาเลยพี่อยู่หน้าบ้านกากินังเจอ
จะเข้าบ้านมันจะเข้าบ้าน
ยิงคน
โดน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 
โดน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 คน
ยางแตกหมดยางแตกหมดยางแตกหมด
ขับแตกเพียว
โดนหัวโดนหัวโดนหัว
น้ำสุดมากสุดมาก
ยิงจังหวะนี้ยิง
ในน้ำเลยยิงน้ำให้เขาเอ้ยใครมาชนวะ GTO เขาพี่ GTO เขาพี่ GTO ทางขวา
ขวาพี่
เขาหัวเขาหัว
ระวังโดนบัมนะพี่ระวังโดน
เดี๋ยวพี่ไล่ GTO ต่อพี่ไล่ GTO ต่อ
ก็ยิงในน้ำเลย
ก่อนพี่ไล่ GTO ต่อนะ
ช่วยยิงหน่อย
น้ำมาเล่นก่อน
ไปต่ออยู่ไหนตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านมันละ
ลงสองคน
ยิงยางยางยางก่อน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 
เราลงได้เดี๋ยว
จัดผิวจัด
กูเมา
เอ้ย ผมมีข้อเสนอว่า
มอไซค์คุณ
ว่าเราเล่นกลุ่มใหญ่ไหมเราเล่นกลุ่มใหญ่ไหมเพราะผมรู้สึกว่าตำรวจไม่ได้เยอะ
เฮียไม่ทัน
ตรงกลางไอ้บ้านกลางกินังอ่ะใครไม่มีศพมาเอาได้ปะ
ไหวพี่ไหวไหว
เดี๋ยวพี่กลับเดี๋ยวพี่กลับไปเอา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 
สำคัญนะ
พี่กลับไปเอาพี่กลับไปเอาพี่กลับไปเอา ไม่ต้อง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 เดี๋ยวคันพี่กลับไปเอาคันพี่กลับไปเอาว่างสอง ห่อไว้เลยก็ได้นะ
ไหนพี่ก๊อต มันว่ายน้ำอยู่พี่มันว่ายน้ำอยู่คนนึง
หน่อยมาหน่อย
เกียดทางเรียบอย่าไปทางแม่งเลยเออสองคนสองคนกำลังกลับไปอยู่
ตัวหลุดสองคน
ได้สองคนพี่ได้สองคน
พี่ก๊อตเห็นน้ำที่ขับผ่านไหมวะมันอยู่ในน้ำคนนึง
มันคือตรงไหนวะไอ้เชี่ยกูลืม
นี่แหละ ใช่พี่ทางนี้แหละทางนี้
ก่อนทางเข้าสามแยก
ทางนี้ปะ
นี่เนี่ยตรงไปเลยตรง
แล้วก็ซ้าย
นะฝั่งบ้านอ่ะ
ไม่เนี่ยแหละ
ห่อนะพี่
มาแล้วมาแล้วก่อนมาแล้ว
ตามมา
ใต้สะพานใต้สะพานพี่ใต้สะพาน
ขึ้นฝั่งไหนอ่ะพี่ก๊อตอ่ะ
ใต้สะพานไหนวะ
ข้างบ้านข้างล่างบ้านอ่ะพี่
ลงข้างในโรงพยาบาลมีคนหนึ่งลง
กด G ได้ปะมี G ปะ
ได้ยินเสียงแต่ไหม
ไม่ได้ยิน
ใต้สะพานนู้นหรือเปล่าพี่ทางขวาน่ะ
ผมพี่จีผม
โอเคโอเคโอเคเห็นแล้วโอเคโอเคโอเค
มันมีในน้ำตัวหนึ่งนะน้ำนี้แหละตรงเนี้ยตัวหนึ่ง
อ้า
วไป
ลงไปเลย ได้คนหนึ่งหน้าบ้านได้คนหนึ่งหน้าบ้านได้คนหนึ่งหน้าบ้านรอแป๊บนึง
ศพอยู่ไหนพี่ก๊อต
เฮ้ยเอาที่คุยไปดิเอาที่คุย
เด้อไม่ใช่เด้อไม่ใช่เหมือนที่คุยเด้อ
ที่พี่ก๊อตบอกอะริมน้ำทานอยู่
ว่าไว้อยู่ไหน
ผมอยู่ตรงที่พี่ขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ย
เออ
แต่ไอ้พี่เนี่ยกดจีตะเกียพี่
วะ
อีกรอบนึง
วนกลับไปนะ
ขึ้นไปพี่ผมขึ้นไปหาร้อนแหละ
อีกรอบนึง
ไม่แล้วเขาอีกคนนึงอยู่ไหน
มันอยู่ในน้ำมันขึ้นมาแล้วมั้งพี่ที่พี่ขับผ่าน
นี่อยู่นี่อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านกำลังฆ่าอยู่
มีสองคนนะพี่มีสองคนนะ
ใช่ใช่ใช่
อีกคนนึงดำน้ำอ่ะแต่ว่าผมยิงมาแล้ว
ครบแล้วใช่ปะ
เลยบางล่าง
พี่ก๊อตตามมาหน่อยอีกคนนึง
เอ็กซ์มาอยู่ในเมืองคันนึง
ตรงน้ำไหลยาวปะ
ใช่ใช่ใช่ผมเจอคืออยู่ตรงนี้ผมเห็นผมยิงไปในน้ำลงซ้ายมือไปพี่ลงซ้ายมือไป
ครับ
พี่เด้อให้พี่ดำยิง
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยผมเจอล่าสุดยิงมันล่วงมาแล้วอ่ะ มั้ง
เจ็บนะนี่เจ็บ
มายืน
ไปก่อน
ตรงแถวทางไปค่ายทหารยังไม่เจอนะ
หนึ่งนะ
ตายแล้วปะ
ยัง
พี่ว่ามุมนั้นถ้าไม้น่าจะชัวร์กว่าปะมุมเฉียง
รวมได้ปะ
ไอ้กระจังดัก
โดนอยู่โดนอยู่
ได้
เดี๋ยวผมจะเอาเพื่อนไปรวม
ข้างหลังข้างหลังเข้าหัวพี่ทีเดียวทีเดียวข้างหลัง
แต่
เข้าหัวแล้วเข้าหัวแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้
ยิงไปยิงไปพี่โฟกัสนี่ให้เตโต้ก่อน
ผมไปคุยกับ
เคลียร์ยังพี่ระวังตำรวจ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วแล้วก็มี GTO มันวนมา
จะนานนิดนึง
อีกศพหนึ่งอ่ะก๊อตอีกศพหนึ่งอยู่ไหน
ผมมีห่อนะพี่ผมมีห่อนะ
เอามาถ้ามีห่อมาไปเอามาลงไปเอาห่อลงไปเอาห่อมา
ได้เปล่าเลย
มีรอดเพิ่มนะไอ
เปล่าอะไรครับ
กระเป๋า
ไอเปิดมีไม้สองนะมีไม้สองนะมีไม้สองแต่ไม่รู้สองตัวหรือเปล่า
ให้กัดดูให้กัดดู
พี่เช็คศพได้ปะ
กูไปตรง
เนี่ยกำลังเช็ค
พาวกลางเมืองนะกูดักพาวกลางเมืองนะ
ได้ไอ้กัดมึงดูไว้ถ้าเกิดสมมติว่า
ทีแดงนี่ใครไม่มีศพอ่ะไปดิ
เช็คศพหน่อยเช็คศพหน่อยคนที่ถือ
เดี๋ยวนะไม่ต้องลงเล่นนะเรียกลุงมาช่วย
มันส่งตัวนะมันส่งตัวนะมันส่งตัวนะ
เช็คศพแล้วห่อเลยเด้อ
รู้เรื่อง
เซโต้เซโต้
ผมว่าเดี๋ยวจะรวมที่หน้าคุกอะแล้วเดี๋ยวตีตำรวจที่หน้าคุก
เลย รีบห่อ30 วิ
หน้าคุกมันกว้างไปปะ
มันกว้างผมว่ามันเล่นกัน
ศพใต้สะพานไว้แปลมายัง
ตรงพี่ก๊อตรวนเข้าไปอ่ะพี่ก๊อตเจอไหมศพนั้นนะ
พี่ไม่เจอนะถ้าพี่รู้ตำแหน่งพี่วนกลับไปได้บ้านแล้วให้ไว้ไป
อ๋อโอเคโอเคพี่รู้ตรงไหนเดี๋ยวพี่กลับไปเอาถ้ามันยังอยู่นะ พี่ห่อศพนี้อยู่รอแป๊บนึง
อันนี้คือมึงห่ออยู่เหรอ
ห่ออยู่
เพื่อนข้างบน
อ๋อ
แต่เปลี่ยนปืนไงมันเลยเป็นท่านี้
ตอนนี้ผมอุ้มสองคนนะพี่
น่าจะเป็นในนี่ปะ ประมูลปะวะเดี๋ยวเอ็กซ์คลูซีฟวะ
ศพไม่ไป
หัวส้มอ่ะพี่มีไม้อันนึง
ห่อใหม่อีก
โอ้โห
1 นาทีพอดี
แต่ถ้ามันไม่มีอะไรเดี๋ยวผมได้เคสผมไปล่อให้ในเมืองนะโดดข่าวเล่นอะส่งเวลาให้เพื่อน
อยู่ไหนบ้างเช็คเพื่อนได้ปะ
เยอะอะตามไปจีคนที่กดล่าสุด
นานเกินว่ะ25พอ
ตรงไหนไอทีจาวิทอะ
เออชี้แม่งห่อ
เก็บเพจอะ ยูเก็บเพจล่าสุดแต่ผมมาถึงแล้ว ไม่เห็นนะไม่เห็นใคร
เขาน่าจะกลัว
ห่อแล้วนะ31
ห่อแล้วก็เล่นอ่ะห่อไปเล่นไปอ่ะ
ห่อใหม่ศพใหม่31คันพี่
หายที่2 11
ผมสองศพนะ
ไปขับไปเรื่อย
พี่ดำศพเต็มยังพี่
เซตแรกเท่าไหร่
ขาดหนึ่ง
หาย55ที่155เซตแรก
ตอนนี้ผมอยู่ในเมืองนะมีอะไรเรียกได้เลย
อุ้มหนึ่งไหมในวอ
เอ้ยพี่ว่าตอนนี้น่าจะเติม4ได้นะ
ใครอุ้มหนึ่งไหม
เอางี้พี่ดำเอาผมไปศพหนึ่งไหม
ไหน
นี่ในพุ่มนี่ในพุ่มในพุ่ม
ในน้ำ
เฮ้ยก่อนมันอยู่ในน้ำไอ้ตัวนั้นอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำ
ไอ้ตัวนั้นแหละ
ไอ้ตัวเดิมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สลบตายเหรอ
ไม่สลบไม่สลบมันมีชีวิตอยู่
นี่
มันนอนอยู่เนี่ย
พี่กลางน้ำกลางน้ำ
กินน้ำ
เผากลางเมืองเผากลางเมืองตัวนึงเผากลางเมืองตัวนึง
ยิงให้มันตายหาตายน้ำ
เออยิงตายน้ำน่ะ
เออยิงตายขาน้ำ
จาวิทไม่เจอนะกดจีแต่ไม่เห็นเลย
แม่งเลยยิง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 แม่งเลยเออยิงมันเออยิงมัน
ตายได้
ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ยิงมันยิงมันยิงมันยิงไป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 
โอ้โห
ยิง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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วเด้อ
เชียแล้วใครไปเอาอ่ะไหลไปดูแล้วอ่ะเด้อ
เด้อไม่
เด้อไปเลย
เด้อเด้อเด้อไปเด้อไปเด้อไปเอาเด้อไปเอาเด้อไปเอาตายแล้วตายแล้วก็ได้แล้ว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 
ใครทหารเฮ้ยกลุ่มใหญ่อยู่ไหนวะ
ไอ้หน้าคุกใหญ่หน้าคุกใหญ่
ห่อเลยไหม
ห่อเลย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 
มีห่อเลยมีป่ะมีห่อป่ะมีห่อป่ะ
ผมเล่นในเมือง
ห่อเลยห่อเลย
ใครมีอะไรเรียกนะผมไม่มีศพ
พวกผมอยู่ในเมือง
ไอ้สามดอสองศพอยู่ที่พี่แล้วนะ
เยอะป่ะพวกเราเยอะป่ะเพิร์ดพวกเราเยอะไหมเพิร์ด
ไอ้หรอติดคุก4 คนไอ้นมเย็นอีกคนนึงแล้วผมกับเอนโด
เวตินมาช่วยหน่อยอยู่ตรงนี้ตัวนึงเวติน
สามไม้ลงสามไม้
ครับลงกำลังไปครับลงผมหนึ่ง
เชือกไปหาลุงหน่อยเชือก
ตีตำรวจไหวไหมตอนเนี้ย
โอเคนะให้คนอื่นได้
ผมว่าน่าจะไหวไอ้ผมว่าน่าจะไหวป่ะพี่ก๊อตพี่
ให้ผมไปเติมไหมพี่
มันมีเวลาเปล่าวะ
มันมีเวลามีเวลา4 คนนะพี่
พี่บางขึ้นไปข้างบนนะได้ยินเห็นมอเตอร์ไซค์อุ้ม
ศพใหม่31กับ32นะคัน3ดออยู่ที่พี่
ตีไป33ก็ได้นะพี่
ยังไม่ได้ปล้นเนาะ
เดี๋ยวเราไปปล้นเช็คดูสักหน่อยเผื่อปักนาโนใหม่ด้วยเหลือ4เอง
ลงสถานการณ์ไหมมั้งครับลง
มีเพื่อนมาแล้วมีเพื่อนมาเติมแล้ว
กูเล่นอยู่กูเล่นอยู่ไอวิต้าเล่นอยู่
เจอยังไอวิต้าเป็นไงบ้าง
มันอยู่ข้างบนอ่ะมันวิ่งขึ้นมาข้างบนกันกูมองไม่เห็นว่ะ
อย่าทำอะไรโง่ๆให้กูเห็นนะ
กลับเข้าเมืองแล้วเรา
มันมีฮอเขา
ขับลื่นเลย
ค่ายทหารตำรวจในเมืองเยอะมาก
เพื่อนรวมหน้าคุกใหญ่กันกลุ่มใหญ่
สนามบินล่างเงียบมากเมื่อ31
เมืองไปคันนึง
ออกไปไหนคันหนึ่งนะ
เข้าเมืองขับเข้าเมืองพี่
มาซ่อมแป๊บนึงนะ
ตอนนี้คันพี่เต็มตอนนี้คันพี่เต็มแล้วนะเรียกคนอื่นเลยนะ
มี48กำลังไปสอนอทะเลทรายคันนึง
ที่ตรงไหนกัด
ผ่านคุกใหญ่ไป
โอเค
พี่
เคลียร์ยังวะเคลียร์ยังเคลียร์ยัง
ไม่เคลียร์หาไม่เจอลุง
ตรงไหนตรงที่พาวเหรอไม่เจอเหรอ
ไม่เจอ
หาให้
ในโรงพยาบาลน้องกีต้าไปหา
เป็นใครวะใครยิงปะ
เส้นเห็ดมีเพื่อนมันนะพี่
ผมได้ยินเสียงปืนนะ
ไอจาบอก
เส้นเน็ตมีเพื่อนเขานะ
เดี๋ยววอแจ้งแล้วปัดนาโนใหม่ก่อนปัดนาโนใหม่ก่อนพี่เดซี่
ช่วยตรงไหนไหมโรงพยาบาลไม่มีใครเลย
ปล้นเลยได้ไหมพี่
หายไปคนหนึ่ง
ถ้าโรงพยาบาลไม่มีถ้าโรงพยาบาลไม่มีปล่อยเลยก็ได้นะเราช่วยจีแดงเพื่อนอะส่วนใหญ่มันน่าจะส่งตัวหมดอะไปดักเอาตอนมันช่วยเพื่อน
กล่องซ่อมเหลือ3นะถ้ามีมัน
โอ้โหปวดมากพี่ไม่กล่องซ่อม
โรงพยาบาล
98 98
คนนี้ตัววอลด้วย98
แปด
98
พี่
ผมมี
สั่งเท้าที่หนึ่งเซโต้
อ่ะ
พอแล้วพอแล้วทีเล็กเยอะไปแล้ว
อะไรนะพี่เมื่อกี้พี่พูดนั้น
บอกว่าใส่รองเท้าทีหนึ่ง
ซ่อมรถเติมน้ำมันว่ะเปิด ปื๊ดมึงเอากลุ่มใหญ่มาช่วยกูที่เขาค่ายทหารได้ป่ะมันมีฮอแล้วก็ตำรวจอ่ะแล้วมึงก็มาป่วนตำรวจแบบยื้อเคสตรงนี้เลยอ่ะเข้าใจป่ะแล้วให้เพื่อนมันสบายอ่ะ
อีกคนอยู่ตรงนี้นะ
ได้จริงได้
ได้ฝั่งให้
ได้สบายเว้ยถ้ามึงมาป่วนตำรวจแล้วมันเป็นเขาด้วยอ่ะมีคอริต้าด้วยสองคันไอ้เหี้ยปืน
โอเคมีตำรวจ
ไอ้แพทไม่เติมน้ำมัน
ไหวใช่ป่ะพี่
แถวโคเคนฝั่งเลี้ยงไก่มีตำรวจเพื่อนเพิ่งเกมไป
ไอ้ลุงคิมเอาศพไปทีลุงคิม
เอามาบอกเอาคุณลองจะไปเอา
เอาลง
อย่าไปเขาค่ายทหารตำรวจเยอะมาก
เขาค่ายทหารตำรวจเยอะนะจะไปนะทักแชทบอก
ยังไงเนี่ย
มาแล้วพี่
มีฮอแท็กมีฮอแท็กพี่บังอยู่หน้าคุกใหญ่
เข้าเมืองหมดเลยใช่ปะ
เจอ GTO เจอ GTO มัน
เปิด
ที่
ไอตินแบลดิพี่ยังเชียร์อยู่ไม่ต้องช่วยพี่เลย
มันไล่พี่บังอยู่
สองคนพี่
เข้าค่ายแอนติน่า
อ๋อโอเค
โอเค
จ้างกันไปที่ไว้ว่างอ่ะไปเลย
กูเนี่ยไอ้เปิดต่อไปมีอะไรเรียกกูไปตินมันอุ้มอยู่
ผมได้แล้วผมได้ GTO ผมได้ GTO
ไอเชี่ยมเพิ่มไมโครโฟนแล้ววะเบากว่าเพื่อนเลยในบอล
มันพูดดังไม่ได้เดี๋ยวข้างห้องแจ้งตำรวจจับ
นี่คืออะไร
iPad จีไม้
เฮ้ยไปช่วยจีแพดได้นะจีแพดมันโดนเขามันเติมปั๊มอยู่
โอเคสองไม้
แท็กผมนะ
แพทโดนเพื่อนเขา
สนามบินล่าง
โอเคแพทอยู่ตรงไหนนะ
สองไม้เพิ่งไปดูก่อนพี่แพทเขาเหมือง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 ยังมาทางตู้ประชาชนนะ
ได้ยินผมชัดยังได้ยินผมชัดยัง
มันก็ช้าแต่คือหมายถึงว่ามันดังกว่านี้ได้ไหม
ได้มันจะแจ้งตำรวจจับผม
มันขู่มึงแล้วเหรอ
มันจับทำไมวะ
เดี๋ยววันที่หนึ่งผมติดซับเสียงแล้ว
เดี๋ยวเจียวให้ไม่เป็นไร
เหี้ยอะไรแต่ไม่ใช่ชีวิตจริงไม่ใช่ในเกม ไอ้เหี้ยบัตรอันเจลกูก็มีแต่
ผมได้จุด GTO นะผมคาตีอยู่นะตอนนี้
ตำรวจอยู่นะในเมืองฮอหนึ่ง
ลำอยู่
ยิงดักฉันหน่อย
เข้าเมืองนะมาในเมืองมีอะไรให้ช่วยบอก
ช่วยกูด้วยใครไม่มีศพช่วยกูด้วยเขาค่ายทหาร
พี่
โอเคค่ายทหารนะ
ไกลเกิน
มีรถซุปเปอร์อยู่ตรงไอ้นี่นะแลนดำนะ
เอาในวอลไปช่วยเอาในวอลไปช่วย
ก่อน
ไปผมไป
นะกำลังไป
โอ้ร่อนทองอ่ะพี่
เฮ้ย
มีกล่องซ่อมปะพี่
มีเดี๋ยว
อันนี้ก๊อปไลน์หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก๊อปไลน์โหดหรือเปล่าเนี่ย
แล้วมึงมาไงเนี่ย
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เลข33
เอามึงซ่อมเลยเดี๋ยวกู cover ให้มาเลย
โอ้โหโคตรชิวอ่ะ
ต้องมีบอดี้การ์ด
ผมเจอ EX คันหนึ่งปั๊มไดโนกำลังไล่อยู่
ลอกลายพี่มาเลย
ไล่อยู่
ปืนไล่ใครปืนไล่ใครปืนไล่ใคร
ไล่มัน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  EX คันหนึ่ง
มีมุมปากนี้
ตามอยู่
ดาวเทียมนะอยู่ดาวเทียมอยู่ดาวเทียมแก้ววายแก้ววาย
GDP ด้วยนะไอ้สัตว์
อยู่ไหนพี่
ไปหนึ่งนะ
แก้ววายมุ่งหน้าทะเลทราย
ไป
แก้ววายมุ่งหน้าทะเลทราย
เดี๋ยวกูไปให้มา
กำลังไปที่พาวตรงยาวตรงพาวตรงพาวหลังบ้านเลวิทหน้าบ้านเลวิทความลงความลงข้าม
เอานะเจอเขานะตรงอู่เก่า
โอ้ยอู่เก่าใช่ไหมมาตัดมา
โอ้ตำรวจไล่ผมเป็น10 โลเลย
มันจะลงน้ำมันจะลงน้ำมันจะลงน้ำ
ลงน้ำลงน้ำละ
ไอ้ลุงไปไงบอกกู
0.3 พี่ 0.3
เลยว่ะ
กูปะเนี่ย
เห็นพี่ผมเห็น 0.3 พี่
กูเนี่ยฮัลโหล
ปืน
ช่วยไปก่อนเลยไปช่วยไปก่อนเลยตรงนี้ผมไหวอยู่
รถผม drop นะ
ลืมกูปะเนี่ยปืน
เรือผมอยู่ข้างหลังพี่เนี่ย
ลุง
ปืนมันเจอพวกมัน
ไง
ไม่เมื่อกี้ไอ้การบ่อยการเดี๋ยวไปกูจำได้สัตว์
กำลังไปกำลังไป
อยู่ข้างหลังพี่เนี่ยพี่ก๊อต
มึงทำอะไรอยู่ปืนไอ้
ไอ้ทหารใช่ไหมพี่ก๊อตพี่ผมไม่ไอ้นี่อยู่
เขาชนไก่มั้ง
เขาชนไก่ไปเขาชนไก่ไปฮะ
ไปเหอะกูไปสี่ล้อแล้วเนี่ยเสียทีแล้วเนี่ยช่วยตรงนี้ตำรวจมันอยู่ตรงนี้พอมึงดึงตำรวจตรงนี้ได้มึงช่วยเคสตรงนี้ได้เพื่อนอ่ะจะได้อุ้มเอ๋อเข้าใจไหมโอ้ยฟังกูดิเวลากูพูดอ่ะ